สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้ค่ะ เราห่างหายกันไปนานน่าจะประมาณ 2 สัปดาห์ได้นะคะ ตอนแรกจะพาพวกเราไปดูไอ้ตัว Smart Thing ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ แต่ว่าไม่รู้อะไรโดนใจอะค่ะ พอทดลองใช้ตัวเจ้าตัว Galaxy Buds Pro แล้วเนี่ย มีความประทับใจมาก ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังอะค่ะว่ามันแตกต่างกับเจ้าตัว Galaxy Buds Plus เจ้าตัวนี้ยังไงบ้าง ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทรายได้รีวิวไปแล้วนะคะในคลิปนี้นะคะ วันนี้เรามาดูกันค่ะคำว่าไอ้เจ้าตัวของ Galaxy Buds Pro เนี่ย มันมีว้าวอะไรที่แม่งโคตรดีเลยนะคะสำหรับทรายเองเนี่ย คนที่ทดลองใช้จริงเนี่ยผ่านไปสักประมาณกับ2สัปดาห์เนาะที่ได้ลองใช้ไปแล้วเนี่ย พบว่าไอ้เจ้าตัว Galaxy Buds Pro เนี่ยมันตอบโจทย์ในเรื่องของ
Active Noise Cancelling.
เวลาที่เราใส่แล้วเนี่ย ถ้าหากมีเราฟังเพลงอยู่นะคะ แล้วมีเสียงของคนพูด มันก็จะเบาเสียงของเพลงนั้นอัตโนมัติเลย นั่นคือว้าวมากนะคะ อ่ะก่อนที่เราจะไปดูdetail ต่างๆแล้วเนี่ย เรามาดูmatch ต่อ match ของไอ้เจ้าตัวนี้กันเลยนะคะ ก็เจ้าตัวของ2ตัวนี้นะคะ ถ้าดูจากนี้เลยก็คือ shape ของเขาเนี่ยมีลักษณะแตกต่างกันนะคะ ก็อันแรกเนี่ยก็จะตัวตระกูลพวก Galaxy Buds Pro เนี่ยก็จะ มาแบบ shape แบบเรียวๆนะคะ เหมือนรวงข้าวนะ เรียวๆ แล้วก็จะมีความมันเงา นะคะ แล้วก็ ตัวส่วนของไอ้เจ้าตัวของ Galaxy Buds Pro เนี่ยก็จะมาเป็นแบบเหลี่ยมนะคะ จะพูดไปก็เหมือนฝั่งตระกูลทาง iOS เนาะ <laughs> อะไรเงี้ยนะคะ แต่อันนี้ก็จะไม่มีความเป็นมันเงานะ ก็จะเป็นเหมือนด้านๆหน่อยนะคะด้านๆ แต่ก็สองอันนี้ไม่ใช่ไม่ได้มีปัญหากับเรื่องของ shape รูปร่างนะคะ คือ เลือกที่ฟังก์ชันการใช้งานมากกว่านะคะ แล้วก็ ส่วนต่อมาค่ะ ก็คือในเรื่องพอ shape แล้วเนี่ย ก็พูดถึงเรื่องรูปร่างข้างในกัน เปิดดูกันเลยนะคะ อันนี้ฝั่งของ Buds Pro ส่วนของตัวนี้คือ Buds Plus นะคะ ก็ไอ้เจ้าตัวนี้ค่ะ เหมือนกันนะคะ shape ของไอ้ตัวนี้ด้านในค่ะ ต่างกัน คือถึงแม้จะเป็นว่าไอ้ตัว Buds Pro อ๋อโทษทีค่ะ Buds Plus เนี่ยจะเป็น in-ear นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน in-ear เหมือนกัน แต่ว่าลักษณะของหูฟังนะคะ เจ้าตัวของทางด้าน Buds Pro เนี่ยจะมี shape ที่เหมือนแบบ in-ear กว่า นะในความรู้สึกของทรายนะคะ แล้วก็ ตัวของเจ้า2ตัวนี้ค่ะ ก็ไอ้ตัวนี้จะดูเงากว่านะคะ เงากว่า นะคะ ส่วนเรื่องของการชาร์จแบตนะคะ เหมือนกันเลยตัวนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการชาร์จแบตเพียงไม่กี่นาทีค่ะ ก็จะมีความสามารถในการใช้งานได้ยาวนานนะคะ อย่างเขาเคลมว่าถ้าชาร์จอยู่เพียงแค่ 5 นาทีนะคะ เจ้าตัวนี้ก็สามารถที่จะ ใช้ยาวได้ต่อเนื่องถึง 60 นาทีเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เหมือนกันหนึ่งคือ 2 ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อเข้ากับตัวโทรศัพท์ของเราได้อย่างง่ายดาย นะคะ นี่นะคะ หลักๆนี่คือข้อแตกต่างเนาะ ข้อแตกต่างก็คือเชฟข้างนอกกับข้างในที่มันต่างกัน อันที่2ก็คือเรื่องของ Active Noise Control นะคะ คือไอ้เจ้าตัวของGalaxy Buds Pro เนี่ยจะมีความสามารถในการตัดเสียงน้อยได้ดีกว่า หรือว่ามันเป็น auto แหละ คือไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันไม่ได้ทำเป็นฟังก์ชัน auto ไงคะ คือเราจะต้องเข้าไปเปิดในโทรศัพท์ให้มันเป็น โหมดที่ได้รับยินเสียงข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เจ้าตัวนี้คือใส่เปิดตั้งเซตไว้เลยว่าให้มันเป็น auto เวลาที่เราฟังเพลงอยู่แล้วมีคนพูดแทรกขึ้นมาค่ะ มันก็จะลดเสียงนะคะ แล้วเมื่อถ้าเสียงมันเงียบไปอะค่ะ ประมาณ 10 วินาทีเงี้ย มันก็จะค่อยๆเพิ่มระดับเสียงเพลงขึ้นไป นอกจากตัว auto การปรับเสียงแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของ น้ำหนักเสียงค่ะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ฟังเจ้าตัวนี้แล้วรู้สึกเพราะกว่า นะคะ เพราะกว่าแล้วไมค์เขาก็ดีมากเลยนะ อันนี้ทรายก็ลองใช้เป็นโหมดฟังเป็น 360 องศานะคะ เหมือนเรานั่งดูหนังอยู่ค่ะ แล้วก็มีเสียงมาจากทุกทิศนะคะ คือ เราก็ไม่ได้หูเทพมากนะคะ แต่ใช้วิธีการในเรื่องของการสังเกตนี่แหละ เอาละทรายก็มองว่าทรายก็อยากจะมาแชร์ประมาณนี้ค่ะว่าไอ้เจ้าตัว Galaxy Buds Pro เนี่ยมันดีกว่าเจ้า Galaxy Buds Plus ยังไงนะคะ ถ้าใครยังไม่มีตัว Galaxy Buds นะคะ ก็แนะนำว่าซื้อเป็นตัว Galaxy Buds Pro ไปเลย ถ้ายิ่งเป็นสายนักวิ่งนะคะ เหมาะเลยวิ่งอยู่ถนนอะไรเงี้ยสมมตินะคะ เราได้ยินเสียงน้อยอะไรขึ้นมาเนี่ยที่มันดังเนี่ยมันก็จะตัดเสียงที่เป็น เสียงรบกวนพวกนั้นนะคะ ให้เสียงเพลงเรามันเบาลงแล้วเราก็จะได้ระมัดระวังมากขึ้น ถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยยังไม่อยากใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ เจ้าตัว Galaxy Buds Plus เนี่ยก็สามารถที่จะทำงานฟังก์ชันที่เราใช้งานได้แบบปกติทั่วไปได้เลยนะคะ เพียงแค่มันไม่ปรับ auto เท่านั้นเอง ก็ลองไปพิจารณาดูนะคะว่าเราชอบแบบไหนกันมากกว่า 2 อันนี้ต่างกันหลักๆ แค่เรื่อง การจัดเสียง auto จริงๆกับเสียง 360 องศานะคะ ก็ลองไปพิจารณาดูว่าชอบแบบไหนนะคะ แต่โดยส่วนตัวทรายแล้วเนี่ย พอได้มาใช้ไอ้เจ้าตัวนี้บอกเลยว่า รักมันจริงๆ ชอบนะคะ ไงก็ถ้าหากมีคำถามข้อสงสัยอะไรจากการใช้งานจริงก็เข้ามาถามได้นะคะ วันนี้ทรายก็ขอแชร์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ